เนี่ยถ้าเรารู้หลักแค่นี้แหละเนาะศีลสรณคมพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และปรารถนานิพพาน นะ แล้วก็จิตซึ่งมีกำลังเนี่ยอย่างจิตเขาเรียกว่าถอนจิตขึ้นไปให้ห่างกองทุกข์หน่อย เข้าไปในลมหายใจมันแล้วก็ นึกถึงภาพพระท่านยิ้มแล้วก็นั่งอยู่กับท่านแล้วบอกให้สมเด็จพ่อสอนลูกด้วยสอนรีโมทลงไปนี่เนี่ยเหมือนกับ จิตเราเป็นพริซึมงามๆนะ เป็นพระพุทธรูปองค์น้อยท่านเป็นองค์ใหญ่แสงของท่านให้โฟกัสลงมาที่ใจเราเนี่ยนะแล้วผ่านใจเราเนี่ยพาใจเรามองมาที่ร่างกายเรา เหมือนกับเขาพริซึมเผา ผ่านเลนเผากระดาษนะ เผาลงมาไม่ใช่ฆ่าเขานะดูความจริง ให้เห็นว่าอ๋อมันก็ไปเกิดก็แก่ก็ตายยังไม่ตายก็ทั้งหัวจดตีนตีนจดหัวมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบมีเสลดน้ำลายน้ำมูก พอคิดอย่างนี้ใจมันจะแหนงออกมาใช่ไหมใจมันจะห่างออกมาว่ามันไม่ใช่ของน่ารักแล้วนะแล้วมีทุกข์ด้วยต้องจากสกปรกแล้วก็ไม่เที่ยงแปรปรวนไปเรื่อยๆแล้วยังมีทุกข์ต้องหิวข้าวหิวน้ำต้องหนาวต้องร้อนต้องปวดท้องขี้ท้องเยี่ยวต้องง่วงนอนต้องเจ็บป่วยต้องแก่ต้องตายทุกอย่างนี่มันมีเท่ากันหมดทุกดวงจิตไม่มีใครดีกับกันเลยในร่างกายทั้งหลายในขันธ์ห้าทั้งหลายนี่ถ้าหากไม่เอาแล้วมองลงไปด้วยอตีตังสญาณมองไปเป็นล้านล้านชาติก็โอ้โหเกิดดับเกิดดับเกิดดับมาแบบเดียวกันเนี่ยบางทีก็เป็นหมาเป็นสัตว์นรกนี่ยังดีเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นคนถ้าหลุดจากชาตินี้ไปไม่รู้จะเวียนไปรอบขอบฟ้ามาในวงจรเดิมหรือเปล่าลูกไม่เอาแล้วลูกตัดสินใจตั้งฉากแล้วบัดนี้ ลูกขอมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีฐานอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็ย่างจิตย่าง หย่อนใจลงมาหน่อยตรงกลางๆขนาดก็ไม่ห่างตรงนี้นักไม่ห่างข้างบนนักนะมองข้างบนก็อิ่มเหมือนนั่งอยู่กับตักท่านมองลงมาข้างล่างเหมือนก็มองลงมาใต้ฐานพระพุทธรูป นะเห็นศพเราเห็นอะไรอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาเรียกสังขารุเปกขญาณ อยู่เป็นสุข ไม่แต่งงานแล้วไอ้ที่แต่งแล้วเดี๋ยวเทวดาฟ้าดินก็จัดการเองนั่นแหละ <laughs> เราไม่ให้ในสิ่งที่เขาปรารถนากันแล้วนี่ ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกันแต่ว่าเราไม่มีคุณสมบัติอะไรตรงนั้นที่จะให้เรามีแต่จะชวนกันรักษาศีลนะ ชวนกันอาจจะกินข้าวหน่อยสมัยก่อนกินข้าวก็ต้องป้อนกันอ้ำพร้อมๆกันนะก็กินข้าวเอาท่องพุทโธซะก่อน <laughs> นะเนี่ยอีกหน่อยมันก็เป็นขี้นะเอาโอ้สอกใครจะมาอยู่กับเราอะนะ เมื่อเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วทิ้งต่างนะเป็นผู้ไม่มีเรือนแล้วเราก็โอ้โหขอขอบพระคุณท่านเนี่ยที่มาให้เราเห็นทุกข์ชัดๆมีกองทุกข์ส่วนตัวให้เห็นจนกระทั่งมันมีเหตุจะต้องเคลื่อน จากกันห่างออกไปแล้วขอขอบพระคุณเราจะรีบทำในส่วนนี้ให้กระจ่างให้มั่นคงแล้วจะต่อสายใยของจิตใจถ้ามีความสุขมาแล้วขอเธอจงได้รับประโยชน์สุขเหมือนเราจะพึงได้รับด้วยเถิดแล้วรีบเข้ามาในทางอริยมรรคด้วยการเสียแล้วไปนิพพานก่อนฉันเถิด ก็อย่างนี้ก็ได้ นะไม่ต้องไปคิดว่าเอาแล้วกูจะทิ้งเขายังไง กูจะหนีเขาไปไหน มันไม่ต้องไปคิดนะคิดอย่างเดียวว่าอารมณ์ตัวนี้เราทรงตัวไหม แล้วสติปัญญามันจะเกิดจากสติปัญญาตรงนี้มันจะเกิด แล้วก็เกิดตัดสินใจ ได้ นะ คุยบนทางธรรมะนี่นะ จะไปคุยเอาองค์อื่นมาถามก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ เอาไปเปรียบกับองค์อื่นเราก็ไม่รู้จะไปไม่รู้ธรรมชาติท่านเนาะส่วนใหญ่ลูกศิษย์จะดึงฟ้าต่ำ ดึงอาจารย์มาลบกันโดยท่านก็ไม่ได้ลบด้วยหรอกแต่มันลบแทน <laughs> ว่าไม่ผิด อันนี้ผิดอันนั้นถูกว่าไปเถอะเขาถามว่าแล้วคุณผิดหรือถูกฉันน่ะผิดวงเล็บที่มาเจอคนปากมากอย่างคุณเป็นเพื่อนเนี่ย <laughs> เนาะ ผิดตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ทะเลาะกันธรรมะไม่ทะเลาะกันพระสงฆ์ก็ไม่ทะเลาะกันพระพุทธเจ้าก็ไม่ทะเลาะกันกี่องค์กี่องค์ก็ตรัสรู้แล้วก็สั่งสอนตั้งศาสนาด้วย ส่วนการละเว้นความเลวความชั่วโดยประการทั้งปวงส่วนการทำความดีให้ถึงพร้อม บอกวิธีละความชั่วบอกวิธีทำความดีบอกวิธีสังเกตความผ่องใสความมั่นคงของจิตเป็นยังไงยังไงสอนเหมือนกันหมดเลยสอนเท่านี้แหละ แต่ลีลาในการสอนมาจากทิศต่างๆก็มีอุปมาต่างกันมานะก็แสดงว่าใจสบายกันละตามสมควรแล้วล่ะ นะ ไม่สงสัยก็อย่าหาเรื่องเลย นะตัดสินใจตามนั้นก็แค่ศีลห้าของเรา บอกไปนิดหนึ่งเดี๋ยวจะถามว่าแล้วบางวันหนูรักษาศีลแปดจะว่ายังไงแล้วนี่เป็นพระ จะรักษาศีลห้าตลอดไปยังไงมันเป็นอย่างนี้เลย อาการห้าอย่างเนี่ยมันเป็นเหตุใหญ่ของการผิดไปถึง227ข้อ อย่างชีวิตคนเนี่ยนะ ไม่ให้ฆ่าสัตว์ศีลห้าใช่ไหมลูกของพระนี่ก็ห้ามฆ่ามนุษย์ แล้วนะไอ้สัตว์ก็มนุษย์เหมือนกันแหละแม้กระทั่งทรมานหรืออะไรก็อะไรก็แล้วแต่ อย่างไม่ผิดในกามอย่างพระหรือว่าศีลแปดก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกามเห็นกามเป็นของมีภัยนะทำให้ใจฟุ้งซ่านเกิดความห่วงใยกันไม่นึกถึงกรรมฐานอะไรเงี้ยแต่ละห้าข้อเนี่ยก็จะแตกออกไปถ้าผิดห้าข้อเนี่ย ตกนรกแน่นอนโดยเจตนาแต่ถ้าข้อที่หกฉันอาหารในเวลาวิกาลคือหลังเที่ยงแล้วหรือกลางคืนเนี่ย เอาแล้วมึงเป็นฆราวาสหาเงินตังเองมึงกินไม่ได้หรือไงเรา ไม่ได้ผิด ใช่ไหมลูกไม่ได้ตกนรกนะ ฟังเพลง ทาลิปสติกใส่น้ำหอมเป็นแม่ชีเป็นภิกษุณีเป็นพระก็มึงไปใส่แต่ไม่เหี้ยอะไร ใช่ไหมลูกแต่คนเขาเป็นประชาสัมพันธ์เขาเอาแค่พระโสดาบันเขาใส่ได้ ใช่ไหมลูกเขา ดูหนังดูละครดูลิเก กันเนี่ย แม่รักษาศีลแปดลูก กำลังได้2 ข้อผัวเริ่มรักษาศีลห้าได้ลูกคนโตก็รักษาได้ พอลูกคนเล็กเปิดหนังซีรีส์ <laughs> นะ จะไปตบลูกนะ ปิดทีวีทีวีทิ้งว่าเป็นเหตุกิเลสมึงนะบ้า ก็เห็นที่ว่าซีรีส์เขาบอกว่าผัวใครหล่อแล้วเกินรวยแล้วเกินแย่งแม่งเลยเราก็คิดในใจบอกเธอทำคลิปสคริปต์อย่างนี้มาได้ยังไง มันผิดนะโอโลกเขาเป็นอย่างนี้เนาะในใจคนคิดผิดแล้วยังส่งเสริมให้คนอื่นคิดผิดตามด้วยอาศัยสิ่งที่เขาดูนะให้เห็นธรรมะไม่ใช่ไปไม่กลัวจนไม่สัมผัสเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะสัมผัสได้แต่ไม่ได้ไปเกาะ <laughs> ไม่ได้ดูแล้วตายเลยเนาะ <laughs> รับพรพร้อมกันเด็กที่ยังไม่ได้รับเอาเดี๋ยวเอายายไว้ก่อนไว้ก่อนนะ บุญบารมีที่เราทำมาเนี่ยทำมาแล้วหลายครั้งในชาตินี้แล้วทุกชาติเป็นล้านล้านชาติมานะ สั่งสมกันบุญวันนี้เป็นบุญที่รวมตัวสูงที่สุดเพราะพรุ่งนี้เราไม่รู้จะอยู่ทำได้ไหมวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะบุญมากที่สุดและบุญหลวงตาที่ทำมาทั้งหมดจะมีประโยชน์สุขกับหลวงตาเพียงใดก็ขอยกให้โยมและลูกทุกคนจงโมทนา ให้ได้มากกว่าหลวงตาแล้วนะของลูกบวกกับหลวงตาก็มากกว่าหลวงตาเนาะมากกว่าของตัวเองขอให้มีความสุขนะลุงนะมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มีพระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เป็นที่เคารพระลึกถึงเนาะมีความกตัญญูต่อท่านแล้วมีศีลห้าบริสุทธิ์ตอนนี้ไม่ได้ผิดอะไรเลยตั้งแต่เข้าศาลามาเนี่ยนะนะลุงนะมีพระนิพพานเป็นที่ไปไปอยู่กับพระพุทธเจ้ากับพระธรรมพระสงฆ์กับพ่อแม่เราเนาะ ท่านรอเราอยู่นะขอให้ถึงซึ่งพระนิพพานนะยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดร่างกายที่เหลืออยู่จะร่างนี้หรืออีกกี่ร่างก็ตามขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์มีเรี่ยวแรงที่จะทำความดีได้นะลูกนะมีอารมณ์ดีๆเจอแต่คนดีเจอแต่สิ่งดีๆนะนะสำคัญให้รวยๆรวยๆ <laughs> มันสะดวกหน่อยนะลูกนะแล้วไปนิพพานกันลูก สาธุภวตุสัพพมังคลังลังขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต โอ้ยพระองค์อื่นเขาอายุ80เนี่ยเขานั่งพักฉันหมากสบายแล้วเนาะ หลวงตานี่ยังพูดไม่หยุดสงสัย มันทำ ก็มาบวชเอาอายุ40แล้วเนาะใช่40แล้วต้องมาพูดตอนนี้อีกน้องเนาะจริงจะอยากกินหมากแต่ไม่มีคนหาให้ วันสองวันมันก็ไม่มีก็กินกระดักกระเดือ ถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ฉันหมากสวยงามมากคือหลวงพ่อฤาษี ฉันงามมากท่าเคี้ยวท่าบ้วนน้ำหมากกอดกระโถน แล้วก็เวลาก่อนจะบ้วนน้ำหมากท่านก็เอาน้ำเนี่ยใส่ก้นกระโถนเขย่าเขย่าให้มันเปียกเนาะ แล้วท่านก็สอนว่าเวลาบ้วนไปถ้าไม่ใส่น้ำเนี่ยไอ้น้ำหมากมันจะเปรอะเป็นจุดจุดจุดล้างยากนะถ้าใส่อย่างนี้แล้วมันละลายเลยแล้วก็บ้วนกอดกระโถนขณะเคี้ยวก็กอดกระโถนไว้พูดมั่ง รีบเคี้ยว ให้มันได้เรื่องได้ราวก่อนแล้วก็ยกขึ้นบ้วน พูดบ้วนสองทีตอนนี้ก็ถ้าวางก็แสดงว่าหมดเชื้อน้ำหมากแล้ว น้ำลายไม่ไหลแล้วถ้าดูจังเลยอยากกินมากมาก <laughs> ไม่มีหมากกินมา <laughs> ไม่เป็นไร